นี่ไงดูความโหดเขาสิ
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้เขาเขาตีปับปับ เกรงใจเวอร์
เดี๋ยวเขาล้ม สวย ค่ะเออ โว้ สวย เฮ้ย <laughs> ตั้งไม้ดิลูกตบอ่ะ สวย โอ้ สวย
สวยอ่ะ
หน้าไม้ไม่ค่อยอันตราย
เออ
หักแบบนี้แม่งคนแขนหักมาหลายคนแล้วนะ
ใช่ไหมอะไรนะ
หมายถึงว่าหลอกแบบนี้คนแขนหักมาหลายคนแล้ว
จริงเหรอ
ล้มไงล้มทับมือทับแขนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สวย ไปหยอดยังไงให้ออก เออ สวย ยอดขึ้นนั่นไงเป็นไงล่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย แม่งเริ่มลายแล้วว่ะ เริ่มแม่งเริ่มลายแล้วอ่ะพี่
ถ้าเมื่อกี้ลูกเข้ามือพี่เขาอะเลี้ยวเลยนะ
อืม เรียบร้อยเว้ยเฮ้ย เออเขาตีแบตบ่อยก็มีผลเว้ย นี่ไงนี่ไงไม่น่าชมเลย เออ เชีย โอ้ สวย เยี่ยม เอ้ย นี่ <laughs> นี่
เดี๋ยวไม่ใช่วันหลังจากวันนี้ไปไปซ้อมเรียนมาเดี๋ยวไปเรียน
นี่เหรอ
ดูทรงแล้ว
เฮ้ยแต่ไปเรียนแม่งเป็นมันได้มันได้จริงๆนะพี่เพื่อนเพื่อนเกมอ่ะตอนแรกอ่ะแม่งตีไม่ได้เลยนะ
มันได้เทคนิคใช่ไหม เนี่ยอีก
ทุกวันเนี้ย
ใช่ไหม
แม่งตบหนักชิบหาย
เพราะว่ามันได้ เทคนิคใช่ไหมเอออยากไปเรียน
เออ แล้วแบ็ค เวลาเข้าแบ็คกับเข้าแบ็คแบ็คแบ็คอย่างสวย
แน่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเกมอ่ะเกมอ่ะเรียนไม่จบนะเพราะว่าตอนนั้นนะคือมันเป็นมันคือมันเป็นแบบเรียนฟรีไง คือแบบว่าเขาแบบ เด็กๆแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเรียนเขาไปเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือไม่ได้เรียนจริงจังอ่ะมันก็ได้เท่าเนี้ย แต่ที่เหลือมันคือมันคือกำลังควายไงกำลังที่เราแบบ
ม
นักวอลเลย์อียู่แล้วเอออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เรามันอึดอยู่แล้วไงแต่เนี้ยไม่ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ แต่เทคนิคอะคือไม่มีเลยที่
เนี่ยต้องไปเรียนเทคนิคเหมือนกันเพราะไม่งั้นคือวิ่งก็เหนื่อยอ่ะ
เออ
โอ้สวย
พูดถึงนี้ก็อยากเรียนเหมือนกันนะเทคนิคอะมันอีกอย่างหนึงเขาปรับท่าให้เราด้วยไงท่าทางอะท่าแบ็คที่ถูกต้องต้องยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออ
ของเกมก็ท่าพี่เฟิร์สทั้งนั้นอะที่มันถ่ายทอดให้อะ
ถ่ายทอดมาใช่ไหม
อืม โอ้ โอ้ย
แล้วมันดักอยู่ข้างหน้าเลย ดักอยู่ข้างหน้าเลยมันไปไหนเลย
เล่นเล่นได้
แพ้ใช่ไหม
เล่นได้